มาก สีส้ม
Orange.
เก่งมาก สีขาว
White.
เก่งมาก สีแดง สีแดงเก่งมาก
Red.
สีฟ้า
Blue.
เก่งมาก สีดำ
Black.
Black <laughs> สีเหลือง
Yellow.
Yellow เก่งมาก สีชมพู
Pink.
เก่งมาก สีดำ
Black.
เก่งมากค่ะ สีชมพู
Pink.
เก่งมาก สีม่วง
Purple.
อะไร <laughs> สีม่วง
Purple.
Purple เก่งมากค่ะ สีเหลือง
Yellow.
ฮะ
Yellow.
Yellow เก่งมาก สีม่วง
Purple.
Purple เก่งมาก สีขาว
White.
เก่งมาก สีดำ
Black.
เก่งมาก สีส้ม
Orange.
เก่งมาก ตบมือให้จีจ้าหน่อ
And black.
ย เอา black เอา black สีดำ
Black.
<laughs> โอเค เก่งมากพอแล้ว